สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้ก็มาเที่ยวป่าเที่ยวเขาครับ วันนี้พามาดูของสวยของงามครับดอกไม้ป่ามีอยู่ สองสามชนิดครับ อย่างที่เห็นอยู่ข้างหน้าเนี่ย ผมก็ไม่รู้ชื่อเขาชื่ออะไรหรอกครับแต่ว่า สมมติเรียกเอาเองว่า หงขาวเพราะเขาจะมีรูปร่าง ดอกเขาจะมีสีขาว แล้วก็รูปร่างคล้ายๆหงส์ ลักษณะของเขาก็จะคล้ายๆกับ ไอ้ดอกหงเหินหรือว่าดอกเข้าพรรษาครับ ก็คงจะเป็นพวก อยู่ในตระกูลพวก ไพรครับไพรป่า แต่ว่าไม่รู้ชื่อเขา ขึ้นอยู่ แทรก แทรกก้อนหินขึ้นมา เขาจะมีหัวอยู่ใต้ดินครับ เห็นดอกเขา คล้ายๆหงส์ครับก็เลยเรียกสมมติเรียกเอาเองว่าหงขาว ถ้ารู้จักชื่อที่แท้จริงก็ค่อยมาแก้ไขทีหลังครับ แล้วก็ข้างๆกันนี้ก็มี ต้นคัดเค้าป่าต้นเล็กๆครับกำลังออกดอก บางคนเขาก็เรียกต้นคัดเค้าน้อยดอกคัดเค้าน้อย ดอกสีขาว มี มีดอก มีแฉกอยู่เจ็ดแฉก ก็ขยับมาข้างหน้านี่ก็คือกระเจียวครับ เป็นกระเจียวป่าสีชมพูอมม่วง ถ้าจำไม่ผิดเขาจะเรียกพันธุ์นี้ว่าบัวสวรรค์ กลีบรองดอกก็จะเป็นสีเขียวปนกับสีชมพู วันนี้แดดไม่มีครับ ก็ภาพก็อาจจะไม่คมชัดครับ ที่เห็นเป็นกลีบใหญ่ๆเนี่ยก็คือเขาเรียกกลีบกลีบรอง แต่ถ้าดอกนะก็คือดอกสีม่วงที่แทรกออกมาจากกลีบรองนะครับ ลักษณะใบก็จะเหมือนใบพายครับ ใบใหญ่ ช่อก้านยาว ก้านช่อแทรกขึ้นมาจากกาบใบ ดอกนี้ก็กินได้นะครับ แต่ว่าเขาไม่ค่อยนิยมกัน เพราะว่ามันเป็นดอกเล็ก ที่เขานิยมกินก็จะเป็นกระเจียวทุ่งกระเจียวนา ดอกสีแดงๆ ดอกใหญ่ๆครับ ยาวขนาดคืบนะครับ ดอกสีแดงๆ กระเจียวนา อันนี้มันอยู่บนป่าบนเขาก็มีไม่มากหรอกครับ มีตรงโน้นที่หนึ่งตรงนี้ที่หนึ่ง ที่ละต้นสองต้นนะครับ ขึ้นกระจายกระจายกัน อันนี้มีหัวอยู่ใต้ดิน ถึงหน้าแล้งก็จะหายไป ถ้าหน้าฝนก็จะงอกงามขึ้นมาเองโดยธรรมชาติครับ ครับก็ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ